คือตอนนั้นน่ะเราท้าให้เขาอะขึ้นไปร้องเพลง หมอกมันกวนโอยมากคือบอกว่าเอ้าก็เห็นเพื่อนทุกคนบอกว่าแบบหมอกหล่อหมอกอะไรแบบนี้เราก็ชงให้เขาขึ้นไปร้องเลยสุดท้ายเขาก็เรื่องเพลงต้องโทษดาวเพราะเราเคยบอกมาก่อนหน้านี้น่าจะ อี พี ก่อนๆคือเราอยู่บนรถแล้วแบบเราเปิดวิทยุแล้วเพลงต้องโทษดาวขึ้นมาเราก็แบบเราก็ร้อง
มึงต้องมึงต้องแบบบังเอิญเพลงมันมาแล้วอะ ซีนมันเป็นซีนสวีทตรงนี้เพราะนั้นเมื่อกี้ถูกแล้วแต่ว่าชัดๆชัดๆในแง่ความสัมพันธ์แต่ว่าลดลงในแง่ความเป็นเด็กบ้าพลัง มันเป็นซีกับจิมมี่ในตอนร้องเพลงมันหน่อยมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เขาก็แบบเออไม่อยากฟังแบบไม่ค่อยอินความรักแต่เราบอกว่าเออแบบเอ้ยเราชอบเพลงนี้นะเขาเขาก็เลยแบบเลือกเพลงนี้เพื่อที่จะมาร้องให้ผมฟัง เตรียมตัวเยอะมากพอพอมารู้ที่หลังคือแบบไปเรียนกับครูกิจโคตรเยอะเลย
เราไม่ใช่นักร้องมืออาชีพเราก็ต้องเรียนมาเยอะๆนะครับ
<laughs> มันมันมันมีทั้งอึ้งของเดย์กับอึ้งของผมเองคือแบบโอ้โหร้องขนาดนี้เลยเหรอวะแบบ
ไม่แล้วคือ
มันมันร้องเพราะเพราะจริงเพราะจริงเนี่ย
แล้วคือร้องหลายเทคด้วยนะ ผมจำได้ว่าตอนผมร้องเนี่ย ผมไม่รู้ด้วยว่าพี่ออฟจะเอาเสียงผมเทคไหนแล้วผมก็เลยร้องแม่งเต็มทุกเทคเลยผมใส่เต็มทุกเทคเลย
เออ
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ
อุ้ยร้องจบจบหมดเลยอะ
จบทุกเทคจบทุกเทค
จบทุกเทคอะน่าจะกี่เทคอะเยอะ
ไม่มี คือเพลงเนี้ยผมว่าความยากในการร้องเนี่ยไม่ได้อยู่ที่โน้ตความยากของมันอยู่ที่การสื่อสารแล้วก็การตีความของเพลงจำได้ว่าตอนไปเรียน ครูกิตนะครับเป็นครูสอนร้องเพลง แกพูดว่าเป็นเพลงที่สามารถตีความได้หลายรูปแบบมาก
อ่าใช่ใช่
คือที่จริงเขาถูกท้าไปร้องนะในซีนคือเขาไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาร้องเพลงนี้ให้ให้เดย์ฟังดีกว่าผมตีความเหมือนเป็นเพลงที่ เราเริ่มที่จะมีใจให้ใครสักคนหนึ่งแล้วเราเราก็เลยเผลอที่จะทำ อะไรก็ไม่รู้ให้เขาทำให้เขารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย
มันจะยอมรับใช่ไหมว่าผมหล่อ กล้าปะล่ะ กล้าปะ
เขาสื่อออกมาได้ดีนะมันนำพาจริงๆเพราะเขาตีความว่าเผลอใจถูกไหม
ใช่
มัน มันให้ความให้ feel นั้นจริงๆด้วยสภาพแวดล้อมด้วยสิ่งหลายๆอย่างมัน
บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย
อ่าสักท่อนสักท่อนสักท่อน <laughs> บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน
ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนี ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
แล้วหลังจากวันนั้นน่ะคือเราโดนแบบเพื่อนไซโคหมดเลยว่าหุ้ยหล่อมากมึงหล่อแบบหล่อไม่ไหวแบบจนสุดท้ายตอนก่อนนอนคือแบบเขาก็อยู่ด้วยเพราะเราเมาหนักมากเขาก็แจ้งพี่ไนท์ไงบอกว่าเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อนเดย์นะ แล้วก็นึกเรื่องขึ้นได้ว่าเฮ้ย เชี่ยหล่อจริงปะวะ ไหนลองเช็คดิ
ระยะกล้องอ่ะเพื่อจะเทสดู มึงมึงอันนี้ใกล้ไปปะ
ก็เหรอ
เอาน้องคุณ
เอาก็ก็อ๋อต้องต้อง
อ่ะลองมันต้องแบบอย่างนี้หน่อยปะวะซี
อ๋อ
อย่างนี้ป่ะ
เอออ๋อแบบนี้อ่ะ
ใช่ป่ะแล้วต้องทำให้เขาไม่ตื่นด้วยนะเออเออเพราะเราจะแอบดูหน้าเขา
พอเรามองดีๆแบบ เออ หล่อจริงว่ะ
อ้าวก็คือเราเริ่มเผลอใจแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่เราก็แบบ
เอ้าปากแข็งทำไมอ่ะ
เราก็แบบ หล่อจริงว่ะแต่แม่งน้อยกว่าผมนิดนึง <laughs> แค่นั้นแหละเราก็แบบ
อันนี้ไม่ใช่เดย์ละอันนี้ซีละ
เออมันดีนะมัน มันเห็นอะไรหลายๆอย่างจริงไหมครับ
ครับ
นิ่งเกินนิ่งเกินนิ่งไปอุ้ย อุ้ยไม่มีอารมณ์เลย
ครับ
เราก็แบบนี้เราก็แบบนี้หลับตาทำไมก็เปิดตาดิ
เอ้า ก็จำลองก็ผมหลับอยู่
การไปแอบมองครั้งนั้นเนี่ยมันมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเดย์ที่ทำให้เขาแบบหวั่นไหวขึ้นนิดหนึ่งด้วยการที่เขาดูแลเราอย่างดีด้วยการที่เขาประคบประหงมเรา